ยังต้องตามกันต่อนะคะจากกรณีที่มีคลิปหลุดคนหน้าคล้ายสามีนางร้ายควงสาวสวยไปสนามบินไปเที่ยวที่ฮ่องกงจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะเพราะสาวที่ควงไปไม่ใช่ภรรยาโดยซูมหน้าฝ่ายชายนะคะก็คล้ายกับจินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาเอามากๆเลยเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางเพจจับโป๊ดารายังออกมาขยี้ต่อว่าเจอจังๆเจอจังๆเจอจ่าแฮชแท็กเห็นกับตาไว้แรงมากล่าสุดอีแก้วอีคำจากทางเทือกเขาตะนาวศรีบอกว่าเห็นสามีของนางร้ายหน้าเหวี่ยงไปกับใครก็ไม่รู้ค่ะหญิงสาวร่างเล็กสวยสับแบบละเอียดยิบงานนี้เดียนก็เลยบอกอีแก้วอีคำว่าหล่อนคิดมากอาจจะเป็นผู้จัดการสาวหรือเปล่าคะลูกสาวเดียนก็ตอบกลับมาว่าไปฮ่องกงขนาดนี้ไปขอลูกเพิ่มหรือเปล่าคะแม่แฮชแท็กมีตั๋วไปฮ่องกง12ไหมคะถ้ามีเดี๋ยวจองแฮชแท็กตั๋วกลับวันนี้เลยค่ะแฮชแท็กทริปฮ่องกงสนุกสนุกแฮชแท็กเดียนเองก็ลำบากใจแฮชแท็กจับโป๊ดาราไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะทางเพจค่ะยังแคปภาพทั้งคู่นะคะพร้อมข้อความที่ว่ากล้องไม่ชัดเลยค่ะเดียนมองอยู่2ชั่วโมงและเมื่อทาง TOP DARA นะคะได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของจินธรรมวัฒนะเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้โพสต์ขอบคุณพี่ชายขณะไปดินเนอร์มื้อหรูนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเจอคอมเมนต์เดือดสนั่นจากแนนนะคะน้องสาวหนิงปณิตาเข้ามาฟาดแรงกลางโพสต์เลยว่าทำอะไรเนี่ยก็ควรเกรงใจลูกเนอะถึงจะไม่เกรงใจแม่ของลูกเป็นห่วงเธอนะแต่ก็เป็นห่วงหลานมากกว่าสงสารนิลิน ซึ่งก็มีชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าแล้วผู้หญิงนั้นถ้าใช่นี่ไม่มีความรู้จักบาปเลยนะนั่นจากข้อความนี้นะคะแนนก็คอมเมนต์ต่อว่าน่าจะสะกดคำว่าบาปไม่เป็นนะคะแถมชาวเน็ตรายนี้นะคะยังแท็กหาแนนอีกครั้งและขยี้ต่อว่าได้ข่าวว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนดาราดังคนนึงค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีเพื่อนตำรวจค่ะเข้ามาคอมเมนต์ต่อที่ว่าสายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใครต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหมจะบอกให้ว่า TG อะไรนั่งตรงไหนขณะที่หนิงปณิตานะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่าเขาบังเอิญพี่จินไปทำงานกับหุ้นส่วนไปกันหลายคนด้วยตั๋วเต็มไปกับกันคนละ flight หมดเลย partner เขาจองตั๋วให้ค่ะแล้วก็มีอีกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์บอกหนิงปณิตาด้วยว่าแหมบนเครื่องเขาก็บังเอิญนั่ง BC ติดกันนะพี่งานนี้เนี่ยก็ทำเอาหนิงปณิตาเนี่ยส่งอีโมจิหน้าเวอร์นะคะหลังได้เห็นคอมเมนต์ด้านบนนะคะที่บอกว่าบังเอิญนั่งติดกัน นอกจากนี้นะคะเพื่อนตำรวจค่ะยังคอมเมนต์ด้วยว่าลูกผู้ชายตัวจริงต้องโกหกซึ่งแนนน้องสาวหนิงนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าตัวจริงวงเล็บหรอทั้งนี้ค่ะหนิงปณิตายังคอมเมนต์ซาบซึ้งด้วยว่าในวันที่เราแย่ที่สุดหนูรู้ว่าใครคือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกันเลยรักและศรัทธาหมดใจซึ่งเพื่อนตำรวจนะก็ตอบว่าพี่จะทิ้งน้องได้ยังไงรวมทั้งคอมเมนต์จากแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากค่ะทั้งต่อว่าเตือนสติฝ่ายชายและให้กำลังใจหนิงปณิตาเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นลืมไปหรือเปล่าว่ามีลูกสาวผู้ชายคนนี้สุดๆไปเลยเมียน้อยคือหน้าจุดจุดจุดมากๆคนมันมีใหม่แล้วมันไม่คิดหรอกถึงจะมีลูกสาว 2-3 คนมันก็ไม่คิดมันไม่คิดถึงคำมั่นสัญญาที่เคยให้กับเมียกับพ่อแม่เขามันก็ลืมหมดรู้ว่ายุให้ใครเลิกกันมันบาปแต่สำหรับหนิงเลิกเถอะฉันทนไม่ไหวแทนเวลาเขาเดินเนี่ยเห็นคลิปเหมือนกลัวคนอื่นเห็นผู้หญิงเดินตามผู้ลากกระเป๋า2ใบผู้หญิงเดินไปแต่ตัวตามหลังผู้ชายแบบอย่างเร็วแฮชแท็กหัวหน้าครอบครัวแบบนี้สังคมเสื่อมทรามแฮชแท็กอย่าเรียกตัวเองว่าพ่อถ้ายังสะกดคำว่าพ่อไม่เป็นแฮชแท็กสงสารเมียบ้างเปล่า ผู้หญิงนะรู้ทั้งรู้ว่าเขามีเมียผู้ชายนะผู้ชายทั้งที่มีลูกนิสัยเหมือนพ่อตูเลยเห็นแก่ตัวชิหาย นอนกอดทะเบียนช้ำใจจนวันตายคนขยันทำงานแบบนี้ไม่อดตายหรอกลูกทางฝั่งย่าเขาก็เลี้ยงดูอย่างดีศีลข้อ3นี่กรรมหนักสุดแรงสุดเลยนะคะและจะต้องได้รับผลกรรมทั้งในชาตินี้และก็ชาติหน้าค่ะต้องได้รับผลกรรมไปตลอดชาติเลยนะคะเวรกรรมมีจริงค่ะสุดจริงฟังเรื่องแบบนี้แล้วหดหูใจอย่างมากค่ะเรามีครอบครัวมีลูกเหมือนกันวันหนึ่งถ้าเกิดเรื่องแบบนี้รู้สึกใจตกไปตาตุ่มสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันรุนแรงเกือบจะเลิกกันพี่สาวช่วยน้องด่าเต็มที่ตอนนี้พี่กินอาหารหมาเข้าหน้าไม่ติดเขาดีกันถ้ามันไม่ไหวก็เลิกซะเถอะค่ะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็พยายามสอนลูกว่าต่อให้พ่อแม่เลิกกันก็ยังรักหนูเท่าเดิมยื้อไปก็มีแต่เจ็บถ้าเราเป็นหนิงมีหน้าที่การงานดีหาเงินเองได้เราจะไม่ง้อผู้ชายแบบนี้เลยทนทำไมก่อนทุกคนเกิดมาเพื่อมีความสุขและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าปล่อยเขาเหอะขนาดหนิงยังเข้าข้างสามีเลย แล้วคุณผู้ชมนะคะเห็นข่าวนี้มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ